พวกผมไม่เกี่ยวครับผมไปเที่ยวเฉยๆครับไม่ได้มีส่วนร่วมหรือว่าผลประโยชน์อะไรร่วมกันใช่ครับ
อืม
บ่อยครับก็เรียกว่าไปกันเกือบทุกทริป
เราไปกันมา3-4 ครั้ง
ใช่ครับใช่ คือผมว่ามันโยงกันมั่วไปหมดแล้วครับผมว่าไม่เกี่ยวคือเพื่อนแนะนำของให้เพื่อนมันก็เป็นประเด็นหนึ่งเนาะหมายถึงว่าผมอ่ะไอการบอกว่าอันนี้เข้ากับผมดีผมก็แนะนำไปตามส่งตามตรงจะให้ผมแนะนำของไม่ดีมันก็คงไม่ใช่
อ่า ใช่ใช่ คือจริงๆเราไม่ได้เลือกของเดินป่าจากราคาด้วยซ้ำครับเราเลือกจากการใช้งานจริงๆใช่
อืม เพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้โยงอันนี้อาจจะเลอะไปหน่อยครับ คือสุดท้ายมันเป็นเพื่อนกันนะครับผมว่ามัน พอมันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวข้องกันเนาะผมว่าต้องแยกกันให้ออกเที่ยวก็ส่วนเที่ยวผมว่าอย่างน้อยเขาก็ยังเป็นเพื่อนผมคนหนึ่งเป็นรุ่นพี่ผมคนหนึ่ง
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรเสียหายที่เราจะยังรู้จักกันไว้แล้วเป็นเพื่อนกันครับก็คุยกันนะครับก็ให้กำลังใจกันปกติว่าสุดท้ายแล้วเขาก็หมายถึงว่าเขาก็ยอมรับผิดในส่วนที่เขาทำจริงๆเพราะฉะนั้นผมก็บอกแค่ว่า ก็รักนะก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่เพราะฉะนั้น เรา รู้แล้วว่าเราผิด ล้มแล้วเริ่มใหม่อดีตเรากลับไปแก้ไขไม่ได้
ครับ
ครับผมอนาคตก็ทำให้เต็มที่แค่นั้นเอง ไม่ควรแล้วกัน ไม่ควรจะมีใครทำที่ไหนไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ในกริยาแบบนั้นผมรู้สึกว่า สิทธิเสรีภาพของแต่ละบุคคลเนี่ยมันมีอยู่แต่ว่าสิทธิของเราไม่ควรจะไปเบียดเบียนสิทธิของคนอื่นครับ
อืมเรา concern กันหมดเพราะว่าเราทำคอนเทนต์กันบนพื้นฐานของความถูกต้องเป็นหลักแล้วก็เราแคร์ทุกอย่างรอบตัวเราไปเดินป่ากันเนี้ยเราเก็บขยะทุกชิ้นลงมาเพราะว่าเราไม่อยากให้มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีด้วยแล้วก็เราเริ่มสิ่งที่ดีได้ด้วยตัวเราเราก็ทำตัวเราเองให้ดีก่อน
อืม หมายถึงว่าเราเห็นเวลาเราเห็นอะไรแล้วเรารู้สึกอะไรกับคนรอบข้างที่เขาทำอะไรแล้วเราไม่ชอบอะครับเราก็ไม่ควรจะทำเอง
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย human error มันเกิดขึ้นได้ human error มันเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราทำผิดเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราทำลงไปจริงๆอันเนี้ยมันก็ต้องเป็น case by case ไป
ครับ
ครับผม